สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้อาจจะพามาอัปเดตรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ส่วนต่อขยายบ่อยนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อน้องเด้อ วันนี้อยู่กันที่บริเวณก่อสร้างสถานีหอสมุดแห่งชาติ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ส่วนต่อขยาย ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะครุในค่ะ โดยหน้างานล่าสุดกิจการร่วมค้า CKSTPL ได้ทำการปิดเบี่ยงช่องจราจรบนถนนสามเสน1ช่องจราจร ฝั่งชิดทางเท้า บริเวณสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย ถึงสี่แยกสี่เสาเทเวศร์ เพื่อดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภค บริเวณสถานีหอสมุดแห่งชาติ โดยจะทำการรื้อสะพานลอย ย้ายต้นไม้ รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างอื่นๆค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งผลให้ช่องจราจรฝั่งมุ่งหน้าแยกสี่เสาเทเวศร์เหลือ 2 ช่องจราจร และฝั่งมุ่งหน้าแยกซังฮี้เหลือเพียง 1 ช่องจราจรเท่านั้น เช่นเคย สำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้เส้นทาง แนะนำว่าควรเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นจะสะดวกกว่าค่ะ สำหรับสถานีหอสมุดแห่งชาติเป็น1ใน 10 สถานีใต้ดิน ตำแหน่งที่ตั้งอยู่หน้าหอสมุดแห่งชาติมีทางขึ้นลง 4 ทาง ทางขึ้นลง 1 อยู่ตรงถนนอู่ทองนอก ทางขึ้นลง 2 อยู่ตรงถนนสามเสน 12 หน้าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ทางขึ้นลงที่ 3 อยู่ที่ถนนพิษณุโลก และทางขึ้นลง 4 จะเป็นทางเชื่อมกับหอสมุดแห่งชาติได้เลยค่ะ ช่วงนี้อยู่ในสัญญาที่ 2 ช่วงหอสมุดแห่งชาติถึงผ่านฟ้า ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า CKSTPL เป็นบริษัทที่ร่วมมือกันระหว่างบมจ.ช.การช่างและบมจ.ชิโนไทยค่ะ โดยรับผิดชอบงานออกแบบควบคู่กับการก่อสร้างโครงสร้างส่วนใต้ดิน ระยะทางยาวประมาณ 2.3 กิโลเมตร หรือประมาณ 1.43 ไมล์ค่ะ มูลค่าโครงการ 15,880 ล้านบาท ปัจจุบันคืบหน้าไปแล้ว 3.22% สถานีหอสมุดแห่งชาติ เป็นหนึ่งในสถานีที่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะที่สุดค่ะ เนื่องจากอยู่ในเขตโบราณสถาน และอยู่ติดกับหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลป์จึงมีความกังวลว่าจะกระทบกับโบราณสถาน และเคยมีข่าวออกมาว่าอาจจะยกเลิกสถานีนี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างต้องมีคำตอบ จากที่nannyไปสืบหาข้อมูลมาล่าสุด ได้รับการยืนยันว่าสถานีหอสมุดแห่งชาติยังได้ไปต่อนะคะ <laughs> แต่คงต้องมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้สอดคล้องกับพื้นที่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกัน EP ต่อไปจ้า บ๊ายบาย